คุณผู้ชมที่เป็นสายพวกชอบดูตลาดซื้อขายนักฟุตบอล
ตาม ใช่ก็จะต้องรู้จักเพจนี้รู้จักเว็บไซต์นี้
เว็บไซต์ ใช่
นะคะ Transfermarkt เขาก็จะคอยเหมือนใส่ราคานักเตะว่าแบบ
ราคาประเมิน
ราคาประเมินเช่นคุณป๊อปจะย้ายไปราคาประเมินคุณป๊อปอยู่ที่20 ล้าน
เออ อืม
ยูโรอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ทีนี้เนี่ยประเด็นคือ Transfermarkt อะล่าสุดอะไปใส่ราคาโรนัลโดไว้
อ่า
อยู่ที่15ทำจริง
15 ล้านยูโร
15 ล้านยูโร
อ่า
ทีนี้เนี่ย
เครื่อง
เครื่องพี่เขาเครื่อง
เห็นไอ้ trophy อยู่ข้างบนหัวไหม
เห็นไหมเห็นหน้าผมไหมแล้วเห็นมูลค่าทางการตลาดผมไหม
เออ
ไปใส่ผม15 ล้านยูโรเนี่ย
เออ บล็อกเลย
<laughs> บล็อกเลยจ้า
อันนี้เขาบอกเองว่าเขาโดนบล็อกอย่างงี้เหรอ
ใช่
เข้าไปไม่ได้อย่างงี้เหรอ
ก็คือเหมือนเข้าไปดูคือเวลาเราบล็อกใครอะค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างใน Instagram นะคือคุณจะเข้าไปดู IG เขาไม่ได้มันจะขึ้นว่า no post นึกออกไหมคือถ้านี่นาบล็อกป๊อปเงี้ยแล้วป๊อปอยากเข้ามาดู IG นี่นามันจะขึ้นเป็นชื่อนะแต่มันจะบอกว่าเขาไม่มีคนนี้ไม่มีโพสอะไร
อ่าอ่าอ่า อ๋อก็คือโดนบล็อก
ใช่ก็เลยคือเข้าไปดูคอนเทนต์ไม่ได้เอาประมาณนั้นทีนี้
อ๋อนี่ไม่แปลกใจแล้ว มันต้องสืบอยู่แล้วอ้าวทำไมโรนัลโด้ถึงเขาถึงเข้าไปดูไม่ได้อะ
ดานิเอลบุชที่เป็นผู้จัดการเว็บไซต์เขาเลยบอกว่าเนี่ยเขาว่าโดนนักIG ของโรนัลโดเดี๋ยวบล็อกพวกเขาเพราะว่าไปแสดงข้อมูลที่ไม่ถูกใจเราได้จัดรายชื่อนักเตะ10
อือฮะ อืม
คนที่อายุ33 ปีหรือมากกว่านั้น
อ๋อมีประเด็น
แล้วโรนัลโดเนี่ยยังอยู่ในอันดับหนึ่งนะแต่โรนัลโดคิดว่าตัวเองมีมูลค่ามากกว่านั้นเยอะ
โอ้เยอะแล้วนะ 15 ล้านยูโร
นะก็เลย
ถูกไป
ซึ่งตอนแรกเนี่ย โรนัลโดส่งข้อความมาหาคนที่ดูแล social media ของเว็บไซต์ก่อน
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ซึ่งทางผู้ดูแลก็แจ้งกลับไปว่าโรนัลโดยังคงเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มนักเตะที่อายุใกล้เคียงกันแบบขาดลอยเลยนะครับ
เชื่อได้ไหมเนี่ย ขาลอยเลย
โรนัลโดก็แค่ส่งอีโมจิยิ้มกลับมาแล้วก็บล็อกไปเลย
อ๋อ <laughs> ไอ้นี่พูดได้เสียงมากพูดจริงปะเนี่ย
เนี่ย นั่นน่ะสิ
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
แต่ดูจาก character ของโรนัลโดกับการเล่น social media เป็นไปได้นะ
เอาเหรอ
เพราะก่อนหน้านี้เขาก็มีประวัติอะไรอย่างนี้มาก่อนแล้วนะ
อ่า
ก็เลยบล็อกไปเลยแต่ถามจริงว่าเรื่องพวกนี้เพราะมันออกมาจากทางฝั่งเดียวอะแล้วไม่ได้มีหลักฐานแบบแต่เขาก็คงไม่กล้า cap แชทอะไรมาหรอกนึกออกปะโดนฟ้องได้ไงก็แค่ออกมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ฉุน โอ้เป็นผมเนี่ยผมเป็นบกผมจะบอกว่าใครบอกเขียนผิดขึ้นไปเลย150
ก็ไม่แต่อีกอันนึงอันนี้
150 ล้านยูโร 60
นี่นะแก้ข่าวให้โรนัลโดคือบางทีอะค่ะเวลาคุย DM กันอย่างเงี้ยสมมุติถ้ามันเป็นคุย direct message ใน Instagram นะแล้ว ถ้าเป็นคนดังอะเขาจะรู้สึกว่า เดี๋ยวมันส่งข้อความกลับมาหาฉันอีกลุงลังวุ่นวายก็บล็อกไปเลย
อ๋อ
ถ้าอยากคุยเดี๋ยว unblock เองนึกออกใช่ปะเพราะ
อ๋อเออมีสิทธิ์
Instagram อะค่ะถ้าใครเล่นน่ะเวลาถ้าคุณคุยกับใครแล้วอะสมมุติแบบมีใครทักมาแล้วคุยกับเขาแล้วมันจะอยู่ใน message ที่เป็นเหมือนเป็น contact เป็นรายชื่อผู้ติดต่อ
เหมือน DM เงี้ยเหรอ
เหมือนแบบถ้าป๊อปนี่เนี่ยไม่รู้จักกันแล้วป๊อปส่งข้อความมาแล้วนี่แหละตอบป๊อปมันจะเข้ามาอยู่ใน
Inbox ลบไปก่อน
list ของคนที่แบบพูดคุยกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนดังบางคนเขาก็ตัดสินใจที่จะแบบกลัวเดี๋ยวมีส่งข้อความมารบกวนเขาอีกเขาบล็อกไปก่อนเลย
คุยกัน เข้าใจ ก็มีสิทธิ์
ก็มีสิทธิ์เป็นแบบนั้นเห็นไหมเราพูดให้โรนัลโดเราต้องแฟร์ทั้งสองฝ่าย
โอ้โหนี่ โลกสวยมากเลย สวยมาก
เราต้องแฟร์ทั้งสองฝ่ายอาจจะแบบแล้วเดี๋ยวถ้าอยากคุยคราวหน้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวเขาก็ unblock เขาส่งไปคุยกับคุณ
อ๋อแต่ว่า Transfermarkt จะบอกว่า แต่ก่อนหน้านี้ คือดูได้ตลอดเลยนะ
ก็ว่าไปก็นี่ก็ให้เหตุผลเผื่อเราไม่รู้ไงเราต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
ก็มีประวัติเหมือนกัน
แต่เขามีประวัติไงประเด็น
อย่างเช่นถ้ากับ แมนยูอย่างเงี้ย
อ่า
ตอนย้ายปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปดูเล่นดูรายชื่อเลยว่า unfollow ใครบ้าง
อ่า อ๋อไปยุ่งอะไรเรื่องของเขาเขาจะ unfollow ใครก็เรื่องของเขาสิ
unfollow ใครบ้างไอ้คินบูดโดนคนแรกๆเลยจำได้
เขาเป็นคนเล่นโซเชียลเองก็อย่างนี้แหละ
เหลือแม็กควายเหลือแรชฟอร์ดเนี่ยเหลือบรูโน่
ว่าไป